Power Supply ดีๆ มีระบบป้องกันอะไรอยู่บ้าง วันนี้ผมจะอธิบายและทดสอบให้ได้ดูกันว่าเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้ผมจะมาอธิบายและก็ทดสอบให้ได้ดูกันว่าระบบป้องกันที่มีอยู่ใน Power Supply มีอะไรบ้างนะครับหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วบ้างนะครับมันเป็นตัวย่อต่างๆ อย่างเช่น OCP OTP OPP อะไรแบบนี้ เราไปเริ่มเข้าที่อันแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือ OCP หรือว่า Over Current Protection ก็คือแปลเป็นไทยป้องกันกระแสเกินนั่นเอง ป้องกันยังไงนะครับ โดยปกติแล้ว power supply เนี่ยมันก็จะมีไฟจ่ายออกมาทั้ง 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์ออกมาที่หัวพวกนี้นะครับ แล้วตัว power supply เนี่ยก็จะคอยดูอยู่ตลอดเวลาว่า เจ้าตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันดึงกระแสไปเยอะแค่ไหน ถ้ามันดึงมากกว่าสเปคที่ power supply มันออกแบบไว้นะครับ โดยปกติเขาก็จะเขียนไว้ด้านหลังว่า 3.3 โวลต์ดึงได้กี่แอมป์ 5 โวลต์ดึงได้กี่แอมป์แบบนี้นะครับ ถ้ามันเกิน power supply มันก็จะตัดการจ่ายไฟเพื่อป้องกันตัวมันเองแล้วก็ป้องกันอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทำงานปกติมันก็จะไม่ดึงกระแสเกิน แต่ถ้าเกิดมันช็อตมันเป็นอะไรขึ้นมา มันก็อาจจะดึงกระแสเกินได้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูกันตัดกันไปที่โต๊ะทดสอบ การทดสอบนี้เป็นการทดสอบ OCP หรือว่า Over Current Protection การดึงกระแสเกินนั่นเอง เจ้าตัว power supply ตัวนี้นะครับเขาดึงกระแสได้ที่ 20 แอมป์สำหรับราง 3.3 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงให้มากกว่า 20 แอมป์ที่เขาเขียนไว้ดูว่ามันจะตัดการทำงานมันจะป้องกันตัวเองหรือไม่นะครับ อย่างแรกเลยผมก็เปิดให้มันใช้งานตามปกติก่อนตอนนี้ดึงไฟอยู่ที่ 320 วัตต์ทั้งหมดนะครับ ผมไปที่ 3.3 โวลต์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ดึงอยู่ 2 แอมป์นะครับ ผมก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะเพิ่มไฟขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มกระแสขึ้นไปเรื่อยๆ จนมันเกิน 20 แอมป์ที่ตัวซัพพลายมันกำหนดไว้นะครับ ที่มันเขียนไว้ว่ามันรับได้นะครับ ดูซิว่ามันจะตัดการทำงานไหมตอนนี้เลขวิ่งแล้ว เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าไม่ตัดมันก็พังนะครับ ถ้าตัดมันก็รอด ลองดูนะ 9 แอมป์ 10 แอมป์ 11 12 13 14 ใกล้ละใกล้ละ 15 16 17 18 19 20 มันจะเกินไปนิดนึง ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าปกติเขาจะเผื่อไว้ประมาณ 130% ไม่น่าเกินนั้นอ่ะไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัดไปแล้วเรียบร้อยที่ 32 แอมป์ประมาณ 32 แอมป์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองปิดแล้วเปิดใหม่ดูนะครับ เป็นโหลดปกติดูนะว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหม หรือว่าตัดไปแล้วแล้วพังเลยปึ๊บเปิดใหม่ ยังใช้ได้อยู่นะครับ เรายังดึงไฟได้ปกติอยู่นะครับ ตอนนี้ดึงไฟอยู่ 300 กว่าวัตต์นะครับ กลับมาเป็นปกตินะครับ ต่อไปเป็น OTP ไม่ใช่ One Time Password นะครับ ที่เอาไว้จ่ายเงินธนาคารอะไรแบบนั้นนะครับ มันคือ Over Temperature Protection นั่นเอง ป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับ อันนี้เป็นการป้องกันเจ้าตัว Power Supply ของเรานะครับ ถามว่ามันจะอุณหภูมิเกินได้ไงบ้างนะครับ อย่างเช่น พัดลมมันเสียนะครับ พัดลมมันเสียแล้วมันก็ร้อนเกินจนมันตัดไปนั่นเอง หรือ อุปกรณ์คอมของเรานะครับ มันร้อนมากแล้วเราเอา power supply ไปใส่ไว้ในเคส ที่มันระบายอากาศไม่ดีนะครับ แล้วมันแบบร้อนจนทนไม่ไหวแล้ว มันก็ตัดการทำงานเพื่อป้องกันตัวของมันเอง ต่อไปคือ OPP หรือว่า Over Power Protection แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือป้องกันการใช้งานเกินกำลัง อย่างเช่นผมมี power supply ตัวนี้อยู่นะครับ 750 วัตต์ ถ้าเราไปใช้กับเครื่องทั่วไปมันก็จะไม่ตัดนะ เพราะว่าเราใช้ไม่เกิน 750 วัตต์ แต่สมมุติว่าผมเอา power supply ตัวนี้นะครับ ไปต่อเข้ากับเครื่องแบบการ์ดจอ 4 ใบ CPU 2 ตัวแบบกินไฟโหดๆพันกว่าวัตต์ แบบนี้มันจะตัดนะครับ เพราะว่าเราใช้งานเกินกำลังที่มันจะรับได้นั่นเองนะครับ นี่คือ OPP เราไปดูการทดสอบกันดีกว่า โดยใช้เครื่อง Active Load นะฮะ เครื่องเทสตัดไปที่โต๊ะทดสอบเหมือนเดิม การทดสอบนี้จะเป็นการทดสอบ OPP หรือว่า Over Power Protection การดึงไฟเกินนั่นเอง ผมก็จะเปิดให้เจ้าตัว Power Supply ทำงานตามปกตินะครับ แล้วไอ้เจ้าตัว Active Load เครื่อง test ตัวนี้มันจะมีโหมดการ test OPP อยู่ก็คือมันจะดึงไฟโหดขึ้นไปเรื่อยๆ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า Power Supply มันจะตัดพังระเบิดไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าของดีมันก็ตัดนะฮะ ตอนนี้กินไฟอยู่ประมาณ300 วัตต์ ถ้าผมกดปุ่มนี้มันก็จะไล่ดึงไฟโหดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลองสังเกตดูดีๆ ผมจะกดแล้วผมก็จะหลบนะครับ 400 500 600 ไปเรื่อยๆเลยครับ 900 1 เรียบร้อยนะครับ ตัดไปแล้วนะครับ ของดีต้องตัดของดีต้องไม่ระเบิดนะฮะ นี่ครับ มันตัดที่ 1.32 กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า 1,327 วัตต์นั่นเองนะครับ ก็ตัดการทำงานไปแล้วนะครับ เราผมลองปิดเปิดใหม่ มันก็ต้องกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ นี่นะฮะ ไฟติดพัดลมติด ต่อไปคือ OVP หรือว่า Over Voltage Protection แปลเป็นไทยว่าป้องกันแรงดันเกิน ในที่นี้จะป้องกันที่ขาออกของตัว Power Supply ที่จะไปจ่ายให้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรา โดยปกติแล้ว Power Supply ก็จะจ่ายแรงดันออกมา 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์ แต่ถ้าเกิดแรงดันนี้มันเกินมาตรฐานที่กำหนดไว้ ขึ้นในตารางตรงนี้ก็แล้วกัน มันเยอะนะฮะ มันเกินนะครับ เกินที่มันกำหนดไว้ มันก็จะตัดการจ่ายไฟเพื่อป้องกันอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดการ์ดจอ CPU นะครับ แน่นอนนะครับ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าถ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้รับไฟเกินมันก็จะพังนั่นเอง เขาก็เลยมี OVP นะครับ Over Voltage Protection เข้ามานั่นเอง ต่อมาคือ SCP หรือว่า Short Circuit Protection แปลเป็นไทยได้ง่ายๆว่าป้องกันการลัดวงจรที่ขาออกของตัว Power Supply ถามว่าการลัดวงจรเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาเราประกอบคอมลงไปในเคสนะครับ ประกอบคอมประกอบ Power Supply ลงไปในเคสนะครับ อาจจะร้อยสายไปในตำแหน่งต่างๆ แล้วอาจจะไปโดนเหล็กเคสบาดนะครับ เห็นทองแดงข้างในแล้วมันไปแปะกับเคสนะครับทำให้ไฟลัดวงจรแบบนี้ หรือว่าบางทีนะครับเราอาจจะดูไม่ดีแล้วแบบอาจจะทิ้งพวกลวดต่างๆนะครับแล้วมันเข้าไปในเจ้าตัวขั้วต่างๆของตัว power supply ทำให้เกิดการลัดวงจรขึ้นนะครับเจ้าตัว SCP ก็จะตัดไม่ให้ power supply มันทำงานป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง ผมจะทดสอบให้ดูนะครับตัดไปที่โต๊ะทดสอบเหมือนเดิม การทดสอบนี้เป็นการทดสอบ SCP หรือว่า Short Circuit Protection นั่นเอง การลัดวงจรที่ output ของตัว Power Supply ผมก็จะเปิดให้เครื่อง Active Load ทำงานดึงไฟจากตัว Power Supply เหมือนปกติก่อน แล้วเจ้าตัวเครื่องนี้มันสามารถจำลองการลัดวงจรได้นะครับ ก็คือกดพวกปุ่มสีฟ้าๆพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูสุ่มดูสักอัน กดไป ลัดวงจรที่ C C คือไฟ 12 โวลต์นะฮะ ปิดเปิดไมค์กลับมาใช้ได้ไหม ต้องใช้ได้เลย เพราะว่ามันตัดไปแล้วนะครับ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ดึงไฟได้ปกติ 300 กว่าวัตต์เหมือนเดิม เดี๋ยวผมลองอีกอันนึงดูนะครับ อันไหนดี อันนี้ก็แล้วกัน ตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ ปิดเปิดไมค์ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะฮะ E มิเตอร์ E คืออะไร คือไฟ 3.3 โวลต์นะฮะ อันนี้ก็คือทดสอบการลัดวงจรให้ดูนะครับ เมื่อมันมีการลัดวงจรที่สายนะครับ มันก็จะตัดการทำงานไป ทีนี้ อาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ เราเอาเครื่องมากดๆให้ดูใช่ไหม ผมเตรียมสิ่งสิ่งหนึ่งเอาไว้นะครับ ก็คือสายไฟนั่นเองนะครับ ทดสอบการลัดวงจรนะครับ ผมก็จะแหย่เข้าไปในรูของ power supply นะครับ แหย่เข้าไปเลยนะครับ นี่ รัดด้วยสายไฟนี่แหละนะครับ ดูซิว่ามันจะทำงานไหม มันจะตัดหรือมันจะระเบิดนะครับ ช็อตแบบนี้เลย แล้วก็ลองเปิดดู อ้าว นิ่งเงียบเลยทีนี้ ทำไมนิ่งเงียบ เพราะว่าเจ้าตัว power supply มันเห็นว่ามันมีการลัดวงจรอยู่นะครับ มันก็เลยไม่จ่ายไฟออกมานั่นเอง ผมจะปิด แล้วผมก็จะถอดไอ้สายไฟที่ลัดวงจรอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็เปิดกลับไป ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะฮะ ประมาณนี้สำหรับ SCP สุดท้ายคือ UVP หรือว่า Under Voltage Protection แปลเป็นไทยได้ว่าป้องกันแรงดันตก แต่ไม่ได้หมายความว่าใน Power Supply จะมีวงจรอะไรที่แบบรักษาแรงดันอันนั้นคนละเรื่องกันนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของความปลอดภัยที่ว่าเมื่อแรงดัน ในค่าต่างๆ เช่น 3.35 12 อะไรของ Power Supply เนี่ย มันตกไปมากกว่ามาตรฐานที่มันตั้งไว้ มันจะตัดการจ่ายไฟนะครับ ส่วนไฟนิ่งไม่นิ่ง อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ UVP นะครับ จบแล้วสำหรับเรื่องระบบป้องกันต่างๆ ภายในตัว Power Supply Power Supply ที่ดีก็ควรมีระบบป้องกันพวกนี้อยู่ภายในตัวของมัน ไม่ใช่แค่ Corsair นะครับ ควรมีทุกยี่ห้อ แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Corsair ที่ได้ส่ง Power Supply ตัว CX750F RGB ตัวนี้มาให้ผมได้ทดสอบทดลองให้ได้ดูกันนะครับ อยากให้ผมทำเรื่องไหนต่อเกี่ยวกับตัว Power Supply หรือเรื่องอื่นๆนะครับ คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์หาอะไรต่างๆ มาทดสอบให้ได้ดูกันเป็นคลิปสั้นๆ แบบนี้สำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ ทวิช กดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้ไม่พลาดการติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับเอาอุปกรณ์ต่างๆ มาทดสอบให้ดูกันแบบนี้สำหรับวันนี้ปลาสวรรค์สวัสดีครับ